สวัสดีครับหลวงจิต Channel ครับหลังนี้ออกแล้วนะแต่ให้ดูรูปแบบเผื่อว่าสั่งทำ สูงประมาณนะประมาณสัก80 เซน หนุนไว้เยอะดูเหมือน1 เมตรนะท่านผู้ชม ทรงโมเดิร์นนะฮะ หน้ากว้างนี่ถือว่าเยอะเลยนะท่านผู้ชม คำนวณให้ฮะ3 3 6นะแล้วก็ตรงกลางอีก2 เมตรครับ6 7 8กว้าง8แต่มีห้องน้ำอีก3 คูณ 3นะ กว้าง8ลึก 8ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับบอกดูที่ 750,000 บาทตอนนั้นผมมารีวิวไว้อันนี้ให้ดูซ้ำครับเผื่อใครจะลืมแบบ ใครต้องการแบบนี้ทำแบบนี้ทรงโมเดิร์นแบบนี้พื้นที่เยอะขนาดนี้ ฝาแบบนี้หรือว่าดัดแปลงเป็นฝาเฟียมอะไรแบบเนี้ยนะก็คุยกันได้ แต่ให้ดูสวยงามบอกออกแล้วนะฝาบางใบ ตี กรุตีมอบเรียบร้อยฝาบางใบ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูเยี่ยมชมนิดนึงบันไดทางขึ้น1 เมตร1 เมตร 1 เมตรกว่านะครับประมาณสัก1 เมตร 20ได้ไหม ประมาณ1 เมตรกว่า1 เมตร 20โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูนะออกแล้วนะบอกก่อนว่าออกแล้ว3ขั้นบันได ความสูงนี่ ถ้าเกิดเราไม่หนุนเนี่ย ถ้าหนุนนะรวมทั้งหนุนนะ1 เมตรแต่จริงๆไม่ถึงละ80 เซนได้ประมาณ นี่ตัวเชื่อมนะครับ1 เมตรกว่าๆ1 เมตร 20ได้ นะ นี่ ตัวเชื่อมไปถึงข้างหลังเลยครับมีห้องครัวด้วยนี่ให้ดูฮะวันก่อนถ่ายแล้ววันนี้ออกแล้ว กลัวลืมไหมกลัวลืมแบบไหมสั่งทำมาเลยของน้องน้ำผึ้งครับ อยู่นครสวรรค์นะ โอเคครับฝ้าเพดานนะ โอเคครับนี่ มีมุมห้อง นะออกแล้วมีคนเอาแล้วนะครับนี่ห้องนะนี่ห้องนอนประตูสไลด์ ก็โอเคครับนี่โอเคนะ ลักษณะของห้องเอาให้ไวนะถ่ายแล้วก็ถ่ายอีก นะครับให้เป็นเรื่องเป็นราวนี่ห้องน้ำห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ระหว่างตัวเชื่อมนะครับ เอาละผมขอส่องแล้วกัน นี่ห้องนี้นะครับนี่กว้างขวางครับ โอเคนะฮะ นี่ก็ประมาณโอ้โหเยอะนะเมื่อกี้ผมคำนวณผิดไปเยอะเลยนะ เห็นไหม8 เมตรอ่ะอันนี้ก็3 คูณ 6ประมาณ3 คูณ 6นะนี่ลักษณะของห้องนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างหลังไม่ทราบว่าล็อกหรือเปล่า นะ เป็นห้องครัวครับห้องครัวนี่ฮะเปิดประตูห้องครัว นะครับเปิดมาแล้วนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ เยอะพื้นที่ใช้สอยนะ ก็อย่างที่ผมบอก3 6 7 7เมื่อกี้ผมบอก8นะขอโทษนะ7เมตรนะ7เมตรประมาณ7เมตร50ประมาณนั้นนะ นี่ฮะประมาณ7เมตร50ประมาณตรงนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมบอกหน้ากว้าง8เนี่ยขอโทษด้วยเพราะตัวเชื่อมจริงๆเมื่อกี้ไม่ถึงแน่นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณเอาฮะถือว่าใช้ได้ครับประมาณ7เมตร50นะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำนะฮะ นี่ อ้าว โอเค ห้องน้ำปิดไว้ ผมเปิดแล้วครับห้องน้ำเนี่ยฮะก็มีพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำประมาณสัก1 เมตรที่เหลือก็เหลือ2 เมตรนี่2 เมตรก็คือคูณ3นะห้องน้ำมีเล่นลูกเล่นเยอะนะลูกเล่นเยอะโอเค เอาประมาณแค่นี้พอ นะเอาประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราไป สรุปข้างนอกดีกว่านะครับวันนี้ก็หลวงกิจ Channel มาให้ดูครับว่าออกแล้วเป็นยังไง เผื่อลูกค้าสั่งทำไหม เผื่อน้องๆสั่งทำ เผื่อเพื่อนๆสั่งทำ ก็ บอกราคาอีกทีครับว่าหลังนี้ วันนั้นลงคลิปไปเดือนที่แล้ว 750,000 บาทนะครับ ทรง นี่ นะทรงโมเดิร์นนะออกแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าต่อเท่าไหร่นะ แต่น่าจะได้แหละสัก50,000ผมว่าน่าจะได้หรือมากกว่านั้นก็ได้ผมไม่มั่นใจแต่ให้ดูกดไลค์กดแชร์ให้หลวงกิจด้วยครับเอาคลิปสั้นๆเป็นเรื่องเป็นราวครับสวัสดีครับ